รู้อยู่ว่าพ่อใส่แต่ว่าตั้งแต่เมื่อคืน
เออโอ้ยอย่าอย่าอย่าจับเราอย่าจับอย่าจับ
จะตั้งใจจับเดี๋ยวมัน
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับผมตอนนี้กับผมกับต่อเตอร์ ตอนนี้เราก็จะมาหาปลานะครับ กับพี่เนกับพี่โทนนะครับ ก็เราเลยใช้แผลอันนี้เลยนะครับ
ใช่ครับ ไหนเบ
เนี่ยนะครับมาดู
เออ
จากตอนนั้นที่เราทำแผลนะครับ ก็คือ
เราได้ปรับปรุง
ใช่เราได้ปรับปรุงเปลี่ยนแท่นใหม่นะครับ
เออ
เพราะว่า เพราะว่าอันนั้นมันไม่มั่นคง
ไม่มันลอยตัวเยอะ
อืม
เออใช่
เกิน
อ่ะพี่โทนจะหาปลาแบบไหนวันเนี้ย
ว่าจะเอาเหยื่อเศษเนื้อ ปลากินเนื้อวันนี้จะได้ไหม ลองดู
แล้วเบ็ดเป็นยังไง
เบ็ดใช้เบ็ดขวดลอย
เออ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะลงเรือ
เป็น คล้ายๆ เบ็ดลาวแต่ต้องต่อด้วยไอ้
เดี๋ยวอันดับแรก
เออ
นี่ครับ
หยิบก่อนอันดับแรกหยิบก่อน
เอ็น
เอาไม้พายอันนู้นด้วย
อ่าอ่านั่นหนึ่งลองลองดูไอ้น้องเดี๋ยวนั่นหนึ่งดูความปลอดภัยก่อน
โอเคไป
อ๋อ
ไม่เอา
อ่าอ่านั่นหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งโหลดเดี๋ยวนะ
โยธาก่อนโยธาด้านข้างกล
รถรางเรือ
เออ
ด้านช่างกลด้วยนะ
นายท้าย
ตัวลง
ลองดีๆนะลองดีๆนะ
ในลงกลาง
พี่โทน นั่งหลังเลย
ได้
ในลงกลาง
พี่นี่รีบลง
สตางค์ก็ต้องขยับไปทางนี้ดิ
อ่าจับไว้ก่อนจับแล้วนี่ลง
ไม่ในลงในนั่งกลาง
นั่งลง เอาก็ทางนี้ละกัน
ก็ลงที่กลางอ่ะเดี๋ยวก็เถิบได้
เออ
โอเค
พี่พี่โทนไปนั่งหลัง
เออโอ้โห
เออ
ไปนั่งหลัง
นี่กิโล
พี่ ไปนั่งหลัง
ไปนั่งหลังนี่
เออ
อ่าไปไปด้วยกันได้
โอเค
ไปนั่งหลังอย่าลืมมัน
ผมว่าไปด้วยได้
ไป
นั้น
ไอ้ไอ้ออกไปก่อนเอาออกไปก่อนเลย
นั่งหลังนี่
ออกไปก่อนเลยครับ
เรากัดหลัง
ไปไปได้
หลังนี่นะ
คนคนลงก่อนก็ได้
หลัง
พี่ช้อนข้างหลังไม่ได้ลงด้วยเหรอ
เอา
ได้ได้
นั่นนั่นหนึ่งจะต้องไม่ลงดิ
เอาแล้วครับ ไม่ลงก็ได้
ได้ไหมได้ไหม
เพราะว่ามันจะเต็ม
แล้วครับ
เอาไม่พายอันนั้นด้วย
ได้มัน
เอาไม่พาย
น้ำเยอะเดี๋ยวต้องมานั่งท้ายงั้นนะอ่า
เอานั่งก่อนก่อนนั่งไปก่อน
เอาไม่พาย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่พายให้
เดี๋ยวเดี๋ยวไม้พายส่งให้ไม่เป็นไร
ออกไปก่อนออกไปก่อน
เดี๋ยวตั้งเอาไม้มาก่อน
ผมผมได้อยู่
ได้ไหม
ได้ครับ
อ่า
เรือมันในนี่อยู่
อ่ามีพ่อหนึ่งไปด้วย มันหมานนะครับ อ่าพี่ทอนยกมือดิหมานไหม
มันครับมันครับวันนี้
สตางค์เอากี่ตัวลูก
กี่ตัวกัน
แปดสิบ
ครับ
อ่ายกมือด้วยอ่า
แปดล้าน
เอากี่ตัว
แปดล้านตัว
แล้วก็มาสิบตัว
อ่า
เรือไม่จมแค่น้ำเข้า
ใช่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 ต้องระวังด้วย
อ่า
เอาไปฝั่งไหน
ข้างหน้าข้างหน้าด้าน
อ่านี่
ฮะ
หน้าด้านหน้า
ด้านหน้าไปเลยครับ
นี่นี่ออกรูนี้ออกรูนี้อ่า
เอาข้างหน้าเลยเนาะ
มันน้ำเข้านิดเดียวไม่เป็นไร
ครับ
ใช่ใช่ใช่มาแล้ว
เพราะว่าพวกเราอาบพวกเราเล่นน้ำมาแล้ว
อ่าพี่โทนปล่อยเบ็ดตรงตรงนี้เลยเอาออกมาพ้นนี่ก่อน
ไม่
จะได้ถ่ายรูปได้
โอเคเริ่มจากจุดนี้เลยนะครับ
อ่า เบ็ดทำยังไงครับ อ่า พี่โทนพูดดังๆแล้วไม่มีไมค์
เดี๋ยวเราต้องเอาออกมาก่อน แล้วก็
มากินมา
ไหวแล้ว
อืม
ไปแล้วของตกหมดแล้ว
เออ
ตังค์หมดแล้วดู
สตางค์เอาไม้เร็วสตางค์พี่ได้ ปล่อยอันนี้ โอเค
จะดูหกหน่อย
อ๋อ สวัสดีนะครับ
อ่า
เออเรา
เราจะมาตกปลารอบดึก
อ่าตกปลารับดึกอ่าพี่เนเคยเคยตกปลาไหมลูก
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคย
ครั้งแรกของชีวิต
ครั้งแรกของชีวิตวันนี้จะได้ไหม
น่าจะได้
อ่า
จากความคิด
อ่า
วิเคราะห์และแยกแยะ
เอ้ย
โอเค
เรียกเอาเรือไปข้างหน้าก่อน
เอาเรือไปหน้าเลยนะครับ
อะถ้าเชือกอันนี้มันหลุดปะ
ของอันนั้นเชือกมันไว้รัดไอ้นั่นเฉยๆ
ไม่มัด เอาเอาเอาไม่ไปอะ
เออนะ
ไป
อ่าไปเลยไปเลย ไปเลยพายไปเรื่อยอ่าหันมา bye bye กล้องหน่อย
บ๊ายบาย
อ่ากล้องไปไม่ได้เดี๋ยวกลัวโทรศกลัวกล้องตกน้ำ
อ๋อโยนแล้วค่อยไปเก็บอ้าไม่ได้
ฮะ
น้ำเข้าเยอะเลย
อ่า
ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ามันเพิ่งเล่นน้ำมาใช่ใช่
ครับ
อ่า
เดี๋ยวเป็นบ้างเรือจะจม
ไม่ตรงมาเลยเลี้ยงคนก่อนนะ
ไม่จมไม่จม
ครับ
เรือมันแค่น้ำเข้า ถ้ามันเป็นเรือสูงกว่านี้ข้างบนตรงเนี้ยน้ำมันก็จะไม่เข้าแล้ว
อ๋อ
เรือต่ำ
ปล่อยไปแล้วนะ
ภาพก็นางเปิดไฟก็สวยอยู่เลยแต่ว่า แต่ว่า
เคยวนมาได้มาเขียวเบ็ด
เยอะเราเกี่ยวไม่จับซื้อแล้ว
ไอ้นี่มันยาวขาไอ้นี่มันติด
โอ้ใช่อะ
เดียวกับถ่ายเบ็ดกลับคืนมามัน
อะแม่ <coughs> แม่ปลามารับลูกหน่อยมารับเด็กหน่อย
ลอยเข้าฝั่งนี้เลยนะ
โอเคลอยเข้ามาจอดเลย แล้วเราก็เชือกผูกไว้ เดี๋ยวเวลาเราดูปลาแล้วก็
ตอนนี้ตอนนี้เบ็ดกับเรือมันติดเดียวกันแล้วครับ
อ้าว
ใช่เบ็ดกับแพ
ก็ไม่เป็นไรก็ให้มันอยู่แบบนี้แหละ ไหนโอ้ลอยแบบนี้ โอเค
แล้วพรุ่งนี้เข้ามาเก็บเหรอ
ระวัง
ไม่เก็บ
พี่พี่หนึ่งหนึ่งหัว
ระวังหัวนะพี่เนนะ
โอ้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 ไม้หักไม้หักไม้หัก
ระวังระวัง
โอ้ไม้หักไม้หักโอ้ไม้หัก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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
แต่ไม่เป็นไรไม่ ถ้าไม่มีแตน
ครับ
อืม
แตนมีเลย
อ่าเธอถือก็เธอถือไฟ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะ
จะหยิบลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจับนั่นหนึ่งก่อนอืม
ไม่เป็นไรครับ
โอ้ยไม้ไม่มั่นคง
ไม้มันผุแล้ว
มาไม่มั่นคง
อะ
ดึงดึงมือหน่อยครับ
อะดึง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 มือนั่นหนึ่ง
โอ้ยแต่เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งเหยียบตรงนี้โอเค
เออ เจ็บ
ไม้มันเหยียบตรงรูพอดีไงไม้ผุนี่
โคตรเจ็บเลย
อ่าอ่านั่นหนึ่งขึ้นมา
ครับ
เอาไม้ไป
อันหนึ่งขึ้นมา
เอาไม้ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่ชวนไป
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะขึ้นขึ้นทีละคนครับอ่านี่เราปล่อยเบ็ดเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ่าอ่า
เดี๋ยวจับอันนั้นหนึ่งจับมือพี่แล้วก็
สตางค์ตะโกนดังๆ
ฮะ
ดึงเข้ามานี่
ใจเย็นใจเย็น
ตัวเธอจะได้เข้ามาเอา
ไม่เป็นไร
ไอไอไอ
เฮ้ยพี่
เจ็บเอาเอา
พี่โทนเอาเอาแพรเข้าฟัง
พี่โทนก้มหัวลงไป
พี่โทน
โอเค
ก้มหัวก้มหัว
โอเคเอาดึง
อ่า
ตะกี้พอดึงดึงมือหนึ่งแล้วอันนี้หล่นตุ๊บเลยอันนี้อันถูก
ดัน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 พุ่นอะ โอเค อ่า
อ่าเอาไฟสองนั่นหนึ่งกัน
เออนั่งน้ำ
เปียกดากแล้ว
แพรเปียกแพรเปียก
นี่ก็เรียกแพเปียก
อ่าพลิกหัว
นี่แหละกัน
อ่า
ไม่มันมัน
มาสตางค์มือ
ไม่รู้ว่าไอ้เสื้อ
ไม่ไม่ให้นั่นหนึ่งขึ้นก่อนนั่นหนึ่ง
ไม่รู้มันหนักไอ้เสื้อฟ้าข้างหน้าหรือถ้าตรงตรงกลางกลางๆว่ะ
แม่นเนาะบ่ให้
มัน
ครับ
ต้องให้เด็กหน่อยขึ้นก่อนนะ
มีสองฟ้าว่ะ
อ่านั่นหนึ่งขึ้นก่อนครับ
ท่าทางจะ
ลองขึ้นก่อนว่าใครจะขึ้น
อ่า เอาเอา
โน้มถ้าแรงโน้มไปขึ้นก่อน
ด้านนั้นค้ำอะ
โอเคเลย
อ่านั่นหนึ่งขึ้นก่อน
ครับ
อันนั้นขึ้นมา
เนเนอย่าพึ่งหนูอยู่เฉย
เฮาท่านนี่ต้องจับเรือไว้ให้เนาะ
ไปไป
ต้องผมต้องจับเรือไว้ครับ
อ่า
ผมขึ้นก่อนไม่ได้
โอเค
แม่นแม่ต้องให้หน่อยขึ้นลงมาให้
ๆอะ
มาสตางค์สตางค์
พ่อใหญ่จับเรือไว้
เดี๋ยวเอาไม้ออกก่อน
แป๊บนึงน้องเนยอย่าพึ่ง
ไม้
ตังขึ้นมาตังขึ้นมาไม่ต้องยุ่งกับไม้ขึ้น
ตามขึ้นก่อนเออโอ๊ย
เอออย่าเหยียบ
ระวังระวังก่อน
ตามระวัง อย่าเหยียบทุ่นลูก
โอเคค่ะ
เนลุก
บอกว่า
เนก้าวขึ้นตรงนี้
เห็นไหมมันหนักคนเสื้อฟ้า
เอ
ถึงบอกว่าคนเสื้อฟ้าเรือ
อ
โอ้โหลอยเลย
เรือลอยเลย
เออ
ไม่เย็นเลยอะ
เออ
โอ้โหเห็นไหม
ต้น
เอาเอาก็เดินค่ะหนึ่ง
ต้นขึ้นก่อนป่ะ
เอาไปขึ้นก้อนมัน
อะใครก็ได้อะ
รัดป่ะ
ขึ้นมาขึ้นมา ไม่ก็ด้านหนึ่งกับไอ้นั่นหนึ่งกับกับกับไอ้พี่นีเขานั่งอยู่ฝั่งเดียวกันไง
ดึงกันจับแขนกัน
อ๋อ
โอเค
ตัวหนักเหมือนกัน
ใช่ตัวหนักเหมือนกัน
โอเคไหม
มันต้อง balance โดยการให้น้าหนึ่งขึ้น
โอเคครับ ได้ขอบคุณครับ
อ่าอ่าอ่าพี่เนอ่าพี่โทนอ่าพี่โทนหันหน้ามองกล้องก่อน เดี๋ยวเราจะลุ้นกันอีกเท่าไหร่
ประมาณสองชั่วโมงครับ ดูว่ามันจะ
อะมาลุ้นกันครับบอก
ลุ้นกัน ว่าจะได้ตัวไหม
อ่า อ่า ตอนนี้ไปอาบน้ำกันครับอ่าอาบน้ำกันครับ
ครับผมหนาวมากเลยสวัสดีครับ
โอเค อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหวัดดีเพิ่งหวัดดีเดี๋ยวเราก็มา
ปลาจากเมื่อคืนนะครับ ที่เราได้ใส่เบ็ดขวดไว้นะครับ ก็จะมีพี่โทนพี่เนแล้วก็น้าหนึ่งนะครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับ
อ่า
พร้อมเปียกแล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่ให้ลงน้ำไม่ไม่ให้ตกน้ำ
เราเอาไม้มาถือ
นะ
อะพี่ทอนขี่
เพราะนั้น
แค่อันนี้ก็ได้
ไปสามคนพอครับ
อ่า เดี๋ยวจะเปียกว่ะ
ถ้าถ้าสี่คนมันจะ
ไม่มี
จมครับตั้งนั่งดีๆ
ไข่
เออถ้าผมว่าสายเชือกฟ้าไม่แน่คือใคร
เดี๋ยวลง
ไปยังไง
อะไรนะ
ลงไหม
เราลาก
ไม่เป็นไร
ไม่ไม่คนที่โทรมาดิ
ไม่ลงอะเดี๋ยวก็ต้องว่ายน้ำอยู่ดีนะ
นี่ไง
ไป
โอ้ยดูเหมือนจะโดนปลา
มีปลาไหมหันหน้ามาดิ มีปลาไหม
น่าจะมีตัวครับ
ตอนนี้ดูเหมือนหน้าหน้าจะมีตัวนะครับ
เออ
ไหนไหนไหนดิ้นแล้วดิ้นแล้วไหนล่ะ
เอาอ๋อเชือกเชือก
นี่มันหายไปไหน
พี่เดี๋ยว
อันนี้เกี่ยวเชือกมาหน่อยเกี่ยวเชือกมาหน่อย
นี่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 เชือกเชือก
มันมีปลามันมีปลา
ตัวนู้นน่ะน่าจะมีปลา
เชือกเชือก
พี่เนยคิดว่าจะมีปลาไหมลูก
เชือก
น่าจะมีน่าจะมีเอาตัวนี้เกี่ยวตัวนี้มาก่อน
เพราะว่าอะไร
เดี๋ยว
เกี่ยวตัวนี้
เพราะนู่นมันจมเห็นไหมทุ่นมันจม
เออทุ่ม
ได้เลย
ทุ่นหัวมันจม
พี่พี่จับเลย
เนี่ยแน่นอนเลย
ได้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 ดิ้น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 แล้ว
ได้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  เอ๊ะพี่พี่เอาเลย
อย่าอย่าเปียกน้ำนะอย่าเปียกน้ำนะ
เย้
โอ้
อุ้ย
โอ้ย
ตัวใหญ่ด้วย
นี่มี
อุ้ยปลาอะไรอะ ตัวใหญ่ด้วย
ไหนไหนไหน
ตะไคร้เอาตะไคร้
ตะข่ายตะข่ายครับ
ตะไคร้
ราคา
เนี่ยครับหยิบตะข่ายหน่อยครับ
ไหนอะ
อันเนี้ย
อันนี้นี่มีได้ปลาอะไรได้ปลาอะไร
โอ้ยปลาช่อน
โอ้นี่
โอ
เออ
จริงเหรอ
้
โอ้นี่
ปลาช่อนปลาช่อน
โอ้โอ
โอ
โอ้
้
้
ตัวใหญ่เล
อ่ามามาดูมาดู
ย
โอ้ยได้ตัวใหญ่ด้วยอะ
ตัวใหญ่เลย
เอาใส่นี่นี่ก่อน
หืม
ระวังร่วงนะ
รู้อยู่ว่าพ่อใส่แต่ว่าตั้งแต่เมื่อคืน
เอาตะไคร้
เออโอ้ยอย่าอย่าอย่าจับเราอย่าจับอย่าจับ
จะตั้งใจจับเดี๋ยวมันทิ่มเอา
เอ้ยโอ
เอ้ย
้
น้ำหนักประมาณเท่าไหร่เนี่ย
อ่า
ประมาณครึ่งโลครับ
อันครึ่งเลย
โอเค
อะดูอันอื่นดิ เอาขึ้นให้หมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวปลดก่อนปลดปลาก่อน
ตัวเดียว
ระวังตกน้ำนะ
อ่าได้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 
เออเออขึ้นหมดเลย มีไหม
ติดไม่ติด
ไม่ตีเลย
ติดไม่ติดไหม
ติดไม้
ติดไหมอะถ้างั้นกลับมาลาเทปเลย อ่า
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะไม่ว่าจะกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กันทำกันให้ยาวนะครับค่ะก็คือเอาปลาไป
อ่า
เออ
เกี่ยวไว้
โอเค
ความจริงก็คือเอาปลาไปเกี่ยว